สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาทำข้าวเหนียวมะม่วงไมโครเวฟนะคะ ง่ายๆ และอร่อยมากๆด้วยค่ะ แม่บ้านสมัยใหม่อย่างเราก็คือทำอะไรให้มันง่ายๆใช่ไหมคะเพื่อนโอเคนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการแช่ข้าวเหนียวก่อนเลยนะคะเพื่อน ก่อนอื่นเราต้องแนะนำก่อนนะคะ วัตถุดิบอุปกรณ์ที่จะใช้ในการนึ่งข้าวเหนียวใช้กับไมโครเวฟนะคะเพื่อนส่วน กล่องนะคะ แนะนำให้เป็นแก้วแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วก็สามารถใส่ไมโครเวฟได้ แล้วก็ฝาพลาสติกที่มีรูระบายอากาศแบบนี้นะคะเพื่อนจะทำให้ข้าวเหนียวของเรานั้นสุกกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าเขาใช้เฉพาะไมโครเวฟนะคะเพื่อน จากนั้นนะคะเราก็เอาข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงในภาชนะของเรานะคะ และนำมาล้างน้ำนะคะเพื่อน ซาวข้าวเหนียวให้สะอาดนั่นเองนะคะ ใช้น้ำอุ่นก็ได้นะคะเพื่อนล้างให้สะอาดเลยนะคะ 2-3 น้ำนะคะ เราจะล้างให้ยางข้าวเหนียวออกจนหมดนะคะ เพื่อนจะทำให้ข้าวเหนียวของเราไม่แฉะนั่นเองนะคะ วิธีการนี้ง่ายดีค่ะเพื่อนแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ อร่อยไม่แพ้วิธีนึ่งนะคะเพื่อน เราก็จะแช่น้ำร้อนไว้เลยนะคะ เพื่อนสัก10หรือ15นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ผ่านไป15นาทีแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะนำข้าวเหนียวที่เราแช่นะคะ เทน้ำออกนะคะ จากนั้นเราก็จะล้างน้ำ อีกนะคะ อีกสัก2รอบก็ได้ค่ะเพื่อน ก็จะได้ข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เท เปิดน้ำอุ่นใส่นะคะเพื่อนแล้วก็ กะว่าให้ประมาณน้ำให้ท่วม ผิวข้าวเหนียวก็พอนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะเพื่อน เราก็จะนำไปใส่ไมโครเวฟนะคะ เราจะขอใส่นิดนึงให้เลยขึ้นมา ให้เลยตัวข้าวเหนียวขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ปิดฝาแล้วก็นำไปใส่ไมโครเวฟ 12 นาทีค่ะ เปิดรูตรงนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนพลาสติกตรงนี้นะคะ เปิดรูตรงนี้ไว้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็นำไปใส่ไมโครเวฟ 12 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะคะเพื่อนเราก็จะมา ผสมตัวหัวกะทิไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนนี้เราจะทำเป็นสีขาวก่อนนะคะวันนี้เราจะทำเป็น2สีใช่ไหมคะเราจะทำสีขาวแล้วก็สีเขียวใบเตยนะคะเพื่อน ใส่น้ำตาลทราย2ช้อนครึ่งนะคะเราตวงไว้5ช้อนใช่ไหมคะก็ สีละ2ช้อนครึ่งนะคะ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เกลือค่ะ เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ อย่างละ ถ้วยละสีละครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะคะเพื่อนหัวกะทิ เราจะใส่ สีละ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน หรือจะเพิ่มเป็น5ช้อนก็ได้นะคะ5ช้อน6ช้อนก็ใส่ไปเลยค่ะเพื่อน ประมาณ300 ml อะค่ะหัวกะทินะคะ จากนั้นก็จะคนผสมไว้เลยค่ะเพื่อน คนให้ละลายไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เอาไปใส่ไมโครเวฟค่ะเพื่อน อันนี้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาคนตัวนี้ต่อ ตัวนี้เดี๋ยวใส่กะทิเพิ่มได้ค่ะถ้าเกิดว่าเขา จางเกินนะคะเอ้ยขออภัยถ้าเกิดว่าเขาข้นเกินค่ะ เราจะใช้หัวกะทิเน้นๆเลยนะคะเพื่อน ตัวนี้เราจะทำเป็นสีเขียวนะคะเราก็ใส่ ของเราจะใช้เป็น หัวเชื้อใบเตยนะคะเพื่อนสีผสมอาหารผสมหัวเชื้อเพราะว่าเราอยู่ต่างแดนถ้าใครมีใบเตยสดๆก็ใช้ใบเตยสดได้เลยนะคะ หยดลงแค่นิดหน่อยก็พอแล้วแต่สีตามชอบได้เลยค่ะเพื่อน สีประมาณนี้เนาะเราไม่เอาเข้มมากนะคะเพื่อน ตอนนี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะรอข้าวเหนียวสุกแล้วก็จะเอาเข้าไปในไมโครเวฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะเพื่อนตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะปิดจุกไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำกะทิ2สีนี้ไปเข้าไมโครเวฟอย่างละ 3-4 นาทีเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ เพื่อนๆเราเอาใส่แค่2นาทีก็พอแล้วนะคะแค่น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนแล้วก็ ตักข้าวเหนียวที่เรานึ่งใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะมูนแบบนี้นะคะเพื่อน ข้าวเหนียวจะเข้มข้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะคะให้ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตาลเข้ากับ ข้าวเหนียวเนื้อข้าวเหนียวนะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวมูนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนเราก็จะมาตักใส่จานอันนี้เราตักสีขาวใส่ไปแล้วนะคะ สีหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็จะมาตักสีเขียวใส่ จัด ใส่จานกันนะคะเพื่อน สามารถตกแต่งได้ตามความต้องการนะคะ จัดใส่จานเสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวมะม่วงไมโครเวฟของเรานะคะ ง่ายๆอร่อยอร่อยนะคะเพื่อนข้าวเหนียวนะคะไม่แห้งกรังนะคะเพื่อนก็จะ หอมนุ่มอร่อยนะคะเพื่อนโอเคนะคะคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของ Ethan Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ